นี่คือเกมงูนะคะ ที่เราชื่นชอบมากเลยนะจ๊ะ อ้าว แกจะต้องตายหรือเปล่า มายิงเราเนี่ย ยิงไปซะเราตัวรีบเล็กเชียวแฟบดูแล้วพี่จุ๋ม ฟิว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 โอ้โห ผลไม้เยอะมากเลย ผลไม้เยอะมากเลย เราก็ตัวอวบอ้วนขึ้นมาทันใด นี่ไง โอเค คะแนนที่หนึ่งพันนะจ๊ะ ลูกแก้วเห็นอีกแล้วจ้า แฟบ อย่าได้เห็นเชียวเราจะรีบคว้าเลย เกือบ เกือบ เกือบโดนยิงตอร์ปิโด คะแนนเกือบหาย ช่วงนี้ต้องระวังตอร์ปิโดนะคะ ตอร์ปิโดเยอะมาก เอาลูกแก้ว ลูกแก้ว ลูกแก้ว โอ้โห แกจะพุ่งแรงไปไหนเนี่ย เออ ไอเราก็ไม่กล้ากดเร็วนะ อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ โอ้ยมาแล้ว โอ้โห พี่เรือผีใช่ไหม นางได้เป็นที่หนึ่งอยู่อีกแล้วว่า ยังเป็นที่หนึ่งอยู่เลยเงี้ยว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 ที่หนึ่งคือสมบูรณ์นะจ๊ะ สมบูรณ์ คะแนนอยู่ที่สองหมื่นหก โอ้ ตายแล้วพี่จุ๋มอีกไกลนะ เราแค่ร้อยยี่สิบแปด เนี่ย เฮ้ย อาหาร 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 อ้าว จานบิน จานบิน yes ตายอีกแล้ว โอ้ย คืออะไรกันคะ ขออีกหนึ่งชีวิตได้ไหมคะ เพราะว่าตายเร็วไปไหมอะ โอ้โห ก็ให้ได้คะแนนเยอะๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ให้แบบสวยงาม สวยงาม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลูกแก้วเลยนะจ๊ะ ตายก่อน อ่ะ รถไฟขบวนนี้ก็ยังมาชีสเราให้เรากินชีสละ ฮบ <laughs> ตายจริงๆ อันนี้ต้องบ๊ายบายไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็จะสั้นนิดนึงนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ช่องจุ๋มจุ๋มชนะต้องขอลาไปก่อนนะคะ ลาลุยส์บ๊ายบาย